สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ โชว์แก้วนะคะ แก้วของแบรนด์กิโลค่ะ ครบรอบ 3 ปี ไม่มีขายนะคะ แจกค่ะ แถมแถม แค่คุณสั่งคอลลาเจน 10 ซองหรือ 1 กิโล แถมแก้ว 1 ใบค่ะ แก้วสวยมาก ขนาดกำลังดีเลยค่ะ วันนี้จะมาชงคอลลาเจนกับโปรเซเว่นกับแก้วนี้นะคะ คอลลาเจนค่ะ แล้วก็โปรเซเว่น คู่ดูแลผิว ดูแลสุขภาพ นี่นะคะโปรเซเว่นบำรุงผิว 80% บำรุงสมอง 10% แล้วก็บำรุงสายตา 10% ช่วยดูแลร่างกายนะคะ ไม่ทำให้ป่วยง่าย เพราะมันมีวิตามินซีสูง 1 ซองเท่ากับมะเขือเทศลูกโตๆ 3 ลูก แล้วก็คอลลาเจนกิโลของเรานะคะ เป็นเพียวคอลลาเจน คอลลาเจนแท้จากญี่ปุ่น ชงดื่มด้วยกัน รสชาติอร่อยมากค่ะ แล้วได้คุณค่าได้ประโยชน์มากมาย ดื่มตอนท้องว่างนะคะ จะได้ประโยชน์สูงสุด แก้วสวยๆ โอเค สีสวยมาก ใครที่ออกแดดเยอะๆ ผิวแห้ง ผิวกร้าน โปรเซเว่นช่วยได้นะคะ ดื่มทุกเช้านะคะ นี่ คอลลาเจนกับโปรเซเว่น ดื่มกันหรือยังคะ อร่อยค่ะ ดื่มง่าย สนใจทักมาได้นะคะ คอลลาเจนกิโล 100 กรัม 390 ค่ะ ถ้าคุณสั่ง 10 ซองลดทันที 1,000 บาท แล้วก็แถมแก้ว 1 ใบ โปรเซเว่นนะคะ 390 บาท มี 7 ซอง ถ้าสั่ง 10 กล่อง ลดทันที 1,000 บาทเช่นกันค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ ถ้าไกลๆก็ส่งฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ มีเม็ดสีส้มๆ เขาเรียกอะไรนะ ไลโคปีน สาวๆสมัยนี้ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะสาวน้อย หรือสาวเยอะ โอเคค่ะ อย่าลืมดื่มกันนะคะ ใครสนใจทักมาได้ค่ะ